ผ่านมากี่เดือนแล้วพี่เนี่ย
ก็ประมาณถ้ารวมกับเจ็ดเดือนได้
เจ็ดเดือนแล้วมาเห็นสภาพรถตอนนี้เป็นยังไงครับ
โอ้โหเละมากพี่ ตำรวจเขาก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งไปให้ข้อมูล นักข่าวนะอะไรเงี้ยค่ะคือเดี๋ยวมันจะ เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเงี้ยเขาไม่อยากแบบไม่อยากให้ข้อมูลสักเท่าไหร่อ่ะ วันที่ยี่สิบหกเมษาค่ะหนูก็เลย รถหนูมันเสียทีนี้แบบสตาร์ทเหมือนกับว่าสตาร์ทไม่ค่อยติดเท่าไหร่แบบสตาร์ทลากยาวค่ะทีนี้ก็เลยเออคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับปั๊มติ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้หนูก็เลยให้รถลากอะค่ะเอารถมาลากรถหนูออกออกมาออกมาซ่อมที่อู่ เมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษาค่ะ
ครับ
และทีนี้หนูก็เลยให้เขาเอารถลากมาแล้วก็มาที่อู่อู่ซ่อมรถนี้
ครับ
แล้วก็ พอมา สักพัก หนูก็แวะมาดูรถหนูว่าเออมันถึงไหนแล้วเขาทำถึงไหนแล้วแต่ก็ไม่มีวี่แววก็ยังอยู่สภาพเหมือนเดิมแต่ทีนี้เขาก็มาเก็บตังค์กับแฟนหนูก่อน
ครับ ครับ
ประมาณสามพัน ว่าจะเอากล่องไปจูนให้อู่ที่กรุงเทพ
ครับ
และนี้คนหนูก็อ๋อโอเคงั้นเราก็โอนเงินให้เขา เขาก็โทรโทรโทรมาหาเราแล้วให้โอนเงินให้เขาอะไรนี่แหละค่ะสุดๆละทีนี้เกี่ยวกับสายไฟละเดี๋ยวผมต้องไล่สายไฟให้พี่ละ อ่าแล้วก็อ่าโอเคค่ะคือเรารอได้เขาขอไม่เกินประมาณสักอาทิตย์เขาบอกเนี้ยหนูก็อ๋อได้ค่ะทางนั้นอ่าโอเคก็คุยกันหนูก็กลับไปบ้านพอมา ผ่านไปอีกสักอาทิตย์เราก็คงคิดว่าเออไล่สายไฟเขาคงแบบต้องใช้เวลา
ครับ
อ่าเราก็ให้เวลาเขาอีกแล้ว
ผ่านมากี่เดือนแล้วพี่เนี่ย
ก็ประมาณถ้ารวมกับเจ็ดเดือนได้ค่ะ
เจ็ดเดือนแล้วมาเห็นสภาพรถตอนนี้เป็นยังไงครับ
โอ้โหเละมากพี่แบบ คือสภาพเครื่องแบบดูไม่ได้เลยคือเขาไป เห็นเขาว่าเขาไปเอากล่องเอ่ออะไรนะที่ว่ากล่อง อี ซี ยู อะค่ะเขาเอามาใส่สลับกันผิดรุ่นของหนู
ครับแล้วมีอะไรหายไหมพี่
ก็มีพวกเสื้อกรองอะค่ะ แล้วก็มีน้ำมัน น้ำมันที่ว่าเออที่หนูเติมมาคือมันเต็มถังอะพี่
ครับ
น้ำมันก็หายหมดเลยโดนดูดออกไปหมดเลย เจ้าของอู่เขาหนีไปแล้วค่ะพอหนูมาถามอีกที ก็หายไปแล้วคนใหม่เขาก็มาเซ้งต่อเขาก็เลยพูดฟังว่าคือคนเก่าเขาออกไปแล้วค่ะช่างช่างเก่าอะค่ะเบื้องต้นเหรอคะหนูก็แจ้งแล้วค่ะ ก็คือตำรวจเขาก็บอกว่าเออให้ ให้เอ่อช่างคนช่างคนใหม่เนี่ยค่ะเขาแบบให้ไปตามตัว คนที่เขาขโมย เอ่ออะไรรถอะไรของหนูไปเนี่ยค่ะ ให้เขาตามตัวมาให้อะไรอย่างเงี้ยให้เขารับผิดชอบแทนกันตำรวจเขาก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งไปให้ข้อมูลเอ่อนักข่าวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเดี๋ยวมันจะ
อ๋อครับ อืม
เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากแบบไม่อยากให้ข้อมูลสักเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ